สวัสดีค่ะมาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Kids ค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นมารีวิวนี่ค่ะ ชุดเด็กอาบน้ำนะคะ เป็น อ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีฝักบัว มีขวดนม มีเป็ด มีสบู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเด็กค่ะ เด็กคนนี้นะคะเฟิร์นตั้งชื่อให้แล้วค่ะ ชื่อว่าน้องแฮปปี้ค่ะ เรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว หลุดออกมาเลย แต่สกอตเทปยังไม่หลุด โอ้ อายุ3 ขวบขึ้นไปถึงจะเล่นได้นะคะ อันนี้ค่ะ แต่ว่ามาดูกันเฉยๆก็ได้ มาดูเฟิร์นเล่นให้ดูนะคะนี่ ก็จะมีเป็นสบู่ก้อนนะคะ สบู่ปลอมๆ แล้วก็ ขวดนม น้องเป็ดด้วย นี่แล้วก็มีน้องแฮปปี้ อันนี้เฟิร์นตั้งชื่อให้แบบง่ายๆค่ะ น้องแฮปปี้พอยิ้มอยู่ แฮปปี้แปลว่ามีความสุขนะคะ แล้วก็มีนี่ฝักบัว มีอู้อันนี้หมุนได้จริงด้วย แล้วตรงนี้นะคะเป็นที่วางฝักบัวค่ะ หรือว่าใครจะเล่นนะคะ อยากแกะอันนี้ออกเพราะว่าเกะกะก็ได้นะคะ เพราะเฟิร์นก็จะแกะออกนะคะ เพราะว่ามัน อาบยากนะคะ เอาอันนี้ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เข้าไปใหม่นะคะ ก่อนอื่นนะคะเฟิร์นจะเปิดน้ำใส่เข้าไปก่อน นี่นะคะ ก่อนให้น้องแฮปปี้อาบน้ำเปิดน้ำให้เต็มก่อนดีกว่าค่ะนี่ ปิดน้ำได้แล้วน้ำเต็มแล้ว น้ำเต็มอ่างแล้วนะคะ แต่ก่อนจะให้น้องแฮปปี้ลง ให้น้องแฮปปี้ดื่มนมก่อนนะคะ ดื่มนมดื่มนม แต่น้องแฮปปี้ไม่อ้าปากแล้วจะดื่มยังไง <laughs> ดื่มแบบไม่อ้าปากนั่นแหละ โอเคค่ะ เรามาให้น้องแฮปปี้ลงอ่างกันเลย น้องแฮปปี้อยากลงหรือยัง อยากลงแล้ว ค่ะ หรือครับ อยากลงแล้วค่ะ โอ้ให้เป็ดลอยน้ำด้วย <laughs> นี่ราดฝักบัวนะคะ ถูตัวก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอาฝักบัววางก่อน ถูตัวถูตัวถูตัว <laughs>
คัด
นี้นะคะเฟิร์นต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแฮปปี้ก็ขอลาไปด้วยนะ แต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เป็ดเลย ชื่ออะไรดีเนี่ย ชื่ออะไรดี ชื่อเยลลี่แล้วกันนะคะนี่ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฟิร์นกันค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูภาพเบื้องหลังตุ๊กตาน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะใน Facebook Pink Fairy TV นะคะ Pink Fairy TV นะคะ ก็จะมีทั้งภาพเบื้องหลังของ Pink Fairy Creation แล้วก็ช่อง Pink Fairy Kids นะคะ ส่วนคนไหนยังไม่เคยไปดู Pink Fairy Creation ลองไปดูกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย